ไม่เอาไม่เอาถุงถุง โอ้ย ไม่เอาเยอะถุงวางค่ะเอาไปเลยสิ ไปเลยไปเลยไปเลย อืมไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไกลๆอืม อืม หมดแล้วเดี๋ยวไปเอาใหม่ ไปเอาถุงให้แม่
ให้เฟซไปซื้อเฟซไปซื้อปะ
ไม่ซื้อป่ะ
ไปซื้อตรงไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
หนูเดินออกไปแล้วซ้ายมืออ่ะ มันจะเขียนว่า อาหารปลา
แบบ
อ่ะหยิบแบงค์ยี่สิบป้าไป
ตีตีตังตีมายี่สิบหรอปะ
หยิบแบงค์ยี่สิบป้าไป
เอามาสองถุงนะลูกถุงละสิบบาทสอง
ไป
อุ้ยแบงค์ใหม่เลย
อืมไป
ป้าใบนี้โดนน้ำมันจะไม่เปียกนะ
อืม
เอาไปลูกเร็วๆ
ไหน
อุ้ยป้าใบนี้ดีอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนใบเถอะ
มีป้ามีหลายใบอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไป
อู้
ไป
ใบใบแบบนี้ดีมาก
ไปเดินไป
เร็วๆครับไปเร็ว
ให้ย่ามาแล้วน่ะ
โอ้ยป้าดูดิมันมันขึ้นจนแบบขยะแขยงอ่ะ เฮ้ยดูดิ ขยะแขยงอ่ะมันแบบมัน
เบาเบา
เออ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ดีกว่าป้าดิ
อ๋ออ่ะมีหนม
แบงค์ยี่สิบแบบแค่
ที่ย่านึกว่ามีซื้อมาบ้างแล้วอ่ะ
อืม
นี่ดูอ่ะให้อาหารปลา
อุ้ยดูดิขยะแขยงอ่ะเอ้ย
พอละป้า
ไหน เออเยอะไหมล่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
เออก็ขยะแขยงเนี่ย
อะไรแม่
อ่ะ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 โอ้อ่ะอ่ะ
อืม พี่เปีย
ฟังเขานิ่ม
อะไรแม่
มันไปเอาสิ
มาป้า อี
เว้นไม่กล้าไปซื้อเหรอ
อันอันไหนขยับขยง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เอาไม่ไปเอา
อันไหนอันไหนขยับขยง
มันไม่ให้มันจะเอา
ไปเอา
ครับเอามา เอามาก็
วางลื่นใส่รองเท้าตรงนั้นนะเขามีให้ใส่เดี๋ยวกลับก็ไปคืนเขา อ่ะเออ
ไปโยนไปเลย
เออเอาเอาโอ้โห
ตัวไหน
อืม
ไอตัวไหน
เอาตัวไม้เอาตัวไม้เอา ไป
อืม
เยอะนะเยอะนะอ่ะ
ไปได้ไหม
เยอะนะเยอะนะเขามีหินไว้ให้เด็กเยอะ
ไปได้ไหม ว่าเด็กดี
อ่ะ
เอา
เอามันให้ตัวเผือกกินบ้างตัวเผือกอ่ะ
นี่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 โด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 
ตัวเผือกกินบ้างตัวเผือกอ่ะ
อืม อ
ตัวเผือกืกินตัวเผือกกิน
ม
นี่ข้างหลังนี่คลองมาจากบ้านเราอ่ะเนี่ย
อืม
ใช่ เอามาจากบ้านนะ
อืม เดินไปเดินไป
ของเชื่อมมาแยกเนี่ยเพราะตรงนั้นไงแต่ทีนี้ก็ออกมาตรงนี้แยกจากตรงละ จากตรงแล้วมาอยู่บ้านแล้วก็แยกตรงนี้เพื่อ ไปกันที่เรือเมื่อกี้ ครับผมครับผม โย้อนไม่ลูกย้อนไปไกลๆหนุ่มตุ๊บโน่นเห็นไหมยายโยนไปไกลๆครับ โยนไปไกลๆดูเอ้ามือยังตุ๊บเลย
คุณนกคุณนกนกผ่าน
ไม่ต้องยุ่งกับนกหรอกนะ
ไปผ่านแล้ว
โยนเนี่ยโยนเลยนกเขาบินฟ้ามับไปเลยนะ เอาเหมือนนกนางนวลเลยเหรอ
อืม ได้ไหมเจ๊ได้ไหม
ตรงซ้ายมือก็ยังมีโอ้ได้ฉลาดมาก อืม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 บอลใหญ่เลยทิ้งเลย
เอาไปเผือกตรงนี้สีเหลืองนั่นนั่นนั่น นะ
อ่ามาย่าถือให้ก่อนเดี๋ยวหล่นร่วงอ่ะ
เฟสมาแล้ว
มีของตัวเองแล้วนี่ให้ทานนะ
เฟสปลาเฟสน้อยๆทีละครึ่งนี่เฟสปลาเยอะมันก็หมดไว
กินปลาเล็กกินอย่างเงี้ยลูกก้อนมันบินได้หลายรอบมาย่าถือถุงให้แล้วก็เป๊ก็เอาดึง ได้ไหมครับเอออย่างนั้นลูก อ้าวหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยอันไหนไม่ดีก็ฝากไว้นะ กินแล้วให้เธอแข็งแรงเราก็แข็งแรง
เดี๋ยวเรากินแทนจะได้แข็งแรงกว่า
เออเธอก็แข็งแรงเราก็แข็งแรง นะแบบโอ้ย
ให้นกกินนก
นกมาแย่งกินด้วยเหรอ
นกมานี่เร็ว
อ่าดูนี้ดีนะครู ดูครับดูนี่ปึ๊บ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 